สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอน riff กีตาร์เพลงอยากเห็นหน้าคุณของ Loso ครับ เพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มของ Loso Entertainment นะครับ ซึ่งอยากเห็นหน้าคุณเนี่ยผมอ้างอิงจากที่พี่เสกเล่นคอนเสิร์ตเลยนะ ผมเห็นทางนิ้วพี่เสกแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ คือเป็น chromatic นะครับสามช่องแรกนะครับ แต่เล่นอยู่ในคีย์ F sharp minor ครับ แต่ว่ามันจะมีโน้ต sharp flat ที่เป็นโน้ตนอกสเกลเข้ามาด้วยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับ สำหรับ riff กีตาร์เพลงนี้นะครับ ก็หลักๆจะอยู่ในคีย์ของ F sharp minor ครับ โดยผมดูในคอนเสิร์ตพี่เสกนะครับ ก็คือพี่เสกตรงนี้จะใช้เป็น chromatic นะครับ คือหลักๆตรงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ F sharp minor ครับ จับเป็น power chord ทั้งหมดเลยอ่านะครับ จะใช้ F ด้วยแล้วก็ G ด้วยนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ นิ้วแบบจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับแล้วก็มือขวาเนี่ยที่จริงมันจะดีดได้หลายรูปแบบนะครับ อันนี้ผมยึดแบบปกติก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมเห็นพี่เสกเล่นนะอ่าดูดีๆนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ บนสายหกดีดลงก่อนสองทีเสร็จปุ๊บเราจะมาที่ F อ่าพอเปลี่ยนมาที่ F ดีดลงทีนึงแล้วก็สไลด์เข้ามาอ่านะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจังหวะพักของมือขวานะครับ ต่อมามาที่ G สองทีนะครับ แล้วก็มาที่ F sharp พอมาที่ F ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นจังหวะพักนะครับ ให้เราสไลด์มาแทนการดีดอ่าแล้วก็กลับมาที่ F sharp แล้วก็มา F F sharp อีกรอบนะครับ อย่าเพิ่งงงนะ พอเราจับเมโลดี้ได้เนี่ยมันจะอยู่ในหัวเลยตึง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 อย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับช้าๆอ่าต่อมาเราจะย้ายมาที่สายห้านะครับจับเป็นคู่ห้าปกติ สายห้าเนี่ยจะเล่น C B B flat อ่านะครับ C สองที B สไลด์ถอยไปที่ B flat อ่าแล้วก็กลับมาวนใหม่แค่นั้นแหละครับอ่านะครับแต่ถ้าว่าถ้าใครอยากแบบพลังเลยนะ พลังแบบล้นหลามเลย ไม่ต้องมีจังหวะพักของมือขวาแล้วนะครับ ไม่ต้องสไลด์ดีดสับเลยครับอย่างนี้ก็ได้นะพลังหน่อย ถ้าอยากพลังมากกว่านี้อีกนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมดีดเป็นลงขึ้นลงใช่ไหมลงขึ้นลง เราดีดลงอย่างเดียวเลย ทีนี้พลังหนักเลย โหอันนี้แบบสุดเมื่อยนะครับถ้าไหวนะถ้าไหวแล้วก็พลังแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราดีดเป็นมีจังหวะพักด้วยก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ามันจะมีจังหวะพักด้วยนะครับทีนี้เนี่ยผมไปเจอคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่พี่ต้อม Loso เล่นไว้นะครับที่พี่ต้อม cover ไว้เนี่ยมีการดีดเป็นเฉพาะตัวเบสด้วยนะครับเนี่ยตามคลิปนี้เลยนะฮะก็ยังมีแบบ hammer on ตบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็พี่ต้อมได้มีแบบเล่นเป็น power chord ด้วยนะครับแล้วก็เล่นเป็นเบสด้วยนะครับอย่างเงี้ยมันก็สามารถแบบพลิกแพลงเล่นได้หลากหลายนะครับแต่ที่ผมดูพี่เสกเล่นในคอนเสิร์ตนะพี่เสกจะจับเนี่ยเป็น power chord แล้วก็สไลด์สามช่องแรกแบบนี้นะครับ อ่ะยังไงลองฝึกซ้อมดูครับสำหรับ riff กีตาร์นะครับในการเล่น chromatic แบบนี้นะครับในท่อนขึ้นท่อน verse ท่อนร้องต่างๆนะครับเพลงอยากเห็นหน้าคุณ Loso ครับลองฝึกดูครับสวัสดีครับ